สวัสดีครับ พบกับคอร์สเรียน Adobe Premiere Pro CC Editing Clip Beginner สำหรับในคลิปนี้ก็จะเป็นการสอนการปรับระดับเสียงนะครับ ซึ่งระดับเสียงของ clip video ต้นฉบับนั้นเราอาจจะเห็นว่าดังไปหรือเบาไป เราสามารถปรับได้ครับด้วยการใช้เครื่องมือ Selection Tool ลากแถบเสียงขึ้นหรือลงนะครับ ในที่นี้จะลากขึ้นนะครับ แล้วมาฟังผลกันนะครับ โอเคครับ ทีนี้เราก็จะลากลงนะครับ เพื่อลดระดับเสียงลงนะครับ ลองฟังดูนะครับ และนี่คือการปรับระดับเสียงของ clip video อย่างง่ายๆนะครับ หรือถ้าเราต้องการให้มีการเฟดขึ้นเฟดลงเหมือนวิดีโอก็ทำได้ครับ ด้วยการใช้ Pen Tool คลิก คลิกลาก คลิก คลิกลาก ทีนี้จะสังเกตได้ว่าเสียงของคลิปนั้นก็จะมีการเฟดขึ้นเฟดลง เหมือนกันกับวิดีโอนะครับ และนี่คือการปรับระดับเสียงของ clip video ในโปรแกรม Adobe Premiere Pro CC นะครับ สำหรับในคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดี